ชาวราศีตุลครับในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับเส้นทางของอัจฉริยะ เส้นทางของเมจิเชียนนะครับคือประสบการณ์ความรู้ความสามารถโอกาสที่ท่านจะได้รับสิ่งดีๆโอกาสที่ท่านจะพบกับเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับงานเด่นเงินดีแต่ว่ามีปัญหาที่จะต้องสะสางและต้องระวังอยู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีตุลครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีตุลในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตนะครับก็เข้ามาดูกันได้ในคลิปนี้แล้วก็ดูด้วยความ รอบคอบใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีตุลก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตนะครับมาดูกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของ การงานนะครับเส้นทางการงานมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีโอกาสหรือว่ามีอะไรที่ควรระวัง เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเทมเพอเรนต์นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงของสายน้ำชีวิตท่านเดินหน้าต่อไปสู่ความสมหวังนะครับปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการงานก็จะลดน้อยลงไป มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับคนที่รองานก็ได้งานนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับหรือไม่ก็เกี่ยวกับตำแหน่งเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการย้ายที่ทำงานมีความเป็นไปได้นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2ในเรื่องของ การงานนะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของ การสื่อสารนะครับเด่นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับคนทำงานด้านการ ใช้สื่อความบันเทิงการแสดง นะครับหรือไม่ก็การบริการนะครับบริการไม่ว่าด้านใดนะครับที่ใช้การติดต่อกับผู้คนจำนวนมากๆก็จะเด่นขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับเด่นในเรื่องนี้นะครับงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างมากมายทีเดียวนะครับหรือไม่ก็ทำงานใช้สื่อออนไลน์ด้วยก็ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการงานนะครับเป็น8ไม้เท้างานเด่นนะครับแล้วก็มีโอกาสขยายงานได้นะครับสร้างงานสร้างอาชีพเสริมเพิ่มเติมเข้ามาได้แล้วงานที่เกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ก็จะเด่นขึ้นมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าค้าที่ดินขายบ้านต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งที่เป็นเรื่องโอกาสของการที่ท่านมีแนวโน้มจะได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ ดีสำหรับพี่น้องชาวราศีตุลในเรื่องของการงานและก็อาชีพการดำเนินชีวิตนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่2กันนะครับคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นสเตรงนะครับนี่เป็น เรื่องของแนวทางมากกว่านะครับ คือการใช้จ่ายการบริหารการจัดการเกี่ยวกับการเงินนะครับต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็การแก้ไขปัญหาด้วยนะครับแล้วก็ยังเป็นจุดเด่นของสุภาพสตรีชาวราศีตุลด้วยนะครับท่านจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารการดูแลการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น ราชินี ถ้วยนะครับราชินีถ้วยก็คือความมั่นคงนะครับ มั่นคงในเรื่องของการเงินและก็มีปัจจัยภายนอกบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยรถยนต์องค์ประกอบต่างๆที่ดีมากนะครับเงินสดก็เยอะด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของโอกาสนะครับแต่ว่าปัจจัยภายในคือจิตใจก็อาจจะมีปัญหานะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีตุลนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับก็ยังเป็นราชินีไม้เท้านะครับอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องของโอกาสงานด้วยนะครับสุภาพสตรีชาวราศีตุลเด่นนะครับทำงาน แล้วก็มีรายรับมีรายได้มีความมั่นคงนะครับเป็นผู้นำได้ดีมากนะครับนี่เป็นที่มาของการเงินนะครับบริหารจัดการด้วยความรอบคอบโอกาสของความสมบูรณ์ ร่ำรวยเงินสดเยอะๆก็เปิดกว้างขึ้นนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่ 3 คือ เรื่องของ ความรักนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีตุลนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น9ดาบนะครับ9ดาบคือความเครียดนะครับเกี่ยวกับความรักมาแรงนะครับ ปัญหาสถานการณ์เหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาในช่วงเดือนกรกฎาคมทำให้เกิดความเครียดความกังวลความวิตกและก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผลที่เกิดมาจากปัญหานะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Devil นะครับนี่ Devil คือเรื่องที่อาจจะเจอนะครับคือความไม่แน่นอนความไม่จริงใจการปกปิดข้อมูลการที่จะมีบางคนเข้ามาแทรกแซงในความรักมีมือที่3เบี่ยงเบนผิดประเภทเข้ามาวุ่นวายนะครับทำให้เกิดปัญหาได้นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะครับปัญหาความรักอาจจะยังไม่ลงตัวยุ่งเหยิงพอสมควรนะครับหนักแน่นนะครับมีเหตุมีผลใจเย็นๆด้วยในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับอันนี้เป็น ส่วนที่ดีนะครับส่วนที่ดีในคำว่าสิ่งที่จะช่วยประคับประคองแล้วก็พยุงความรักให้เกิดความ มั่นคงต่อไปได้นะครับคือเราอาจจะเจอปัญหาแต่ว่าลูกหลาน นะครับสายใยของครอบครัวสายใยของความรักยังมีนะครับจะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เรารู้คุณค่าเรามีโอกาสแล้วก็เริ่มต้นมีความหวังใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับอนาคตของความรักนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่4คือเรื่องของอุปสรรคเรื่องของการแก้ไขปัญหาแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องชาวราศีตุลมีอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น10ดาบนะครับนี่เรื่องของอุปสรรคเรื่องสุขภาพไม่ค่อยดี ต้องระวังนะครับคือหมอฮักก็เตือนตามแนวทางการพยากรณ์นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นมาจะมากจะน้อยอย่างไรก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีตุลต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับในเรื่องแนวทางและข้อที่ควรระวังเป็น5ดาบนะครับ5ดาบนี้ก็เรื่องปัญหาที่ต้องระวังนะครับ คืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาแทรกแซงในการงานในการดำเนินชีวิตในครอบครัว ในรูปแบบที่อาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่ผลลัพธ์ไม่ค่อยดีนะครับเกิดความเสียหายเกิดความขัดแย้งเกิดการทะเลาะวิวาทหรือไม่ก็เสียเครดิต เสียชื่อเสียงเหล่านี้นะครับเป็นตัวแปรเป็นคนที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับพี่น้องชาวราศีตุลต้องระวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3ในแนวทางชีวิตนะครับเป็นเมจิเชียนนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับบรรยากาศโอกาส พี่น้องชาวราศีตุลนะครับท่านจะมีทักษะนะครับสุภาพบุรุษก็จะมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและก็ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆสร้างงานสร้างอาชีพไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นศิลปินเป็นนักแสดงเหล่านี้นะครับรวมทั้งมีความสนใจในเรื่องของศาสตร์ต่างๆที่มีความเร้นลับเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไสยศาสตร์เรื่องอะไรที่มัน ไม่น่าเชื่อเหล่านี้ก็อาจจะอยู่ในวงจรชีวิตของท่านด้วยนะครับโอกาสของท่านพี่น้องชาวราศีตุลคือความ สมบูรณ์นะครับมีโอกาสที่จะได้งานมีโอกาสที่จะมีงานเข้ามาประสบผลสำเร็จดีมากมีชื่อเสียงมี เกียรติยศมีคนยอมรับและก็มีรายรับการเงินไม่น้อยนะครับอันนี้คือจุดเด่นนะครับจุดที่ควรระวังก็คือความรักไม่ลงตัวอาจจะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคิดอยู่ห่างไกลกันคนละประเทศเหล่านี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของรายจ่ายที่ค่อนจะเยอะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับก็ฝากกันเป็นแนวทางนะครับระวังไว้บ้างนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่ 13สำหรับคำพยากรณ์ชาวราศีตุลเพิ่มเติมนะครับเป็น แฮงแมนนะครับแฮงแมนคือการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากเป็นพิเศษพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้นะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนที่อยู่อาศัยด้วยเปลี่ยนวงจรวิถีชีวิตด้วยอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งก็ต้องไม่ประมาทในเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับขอให้ยึดมั่นในคำว่า สติปัญญาใจเย็นๆนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน ราศีตุลในเดือน กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะครับการงานเด่น มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสิ่งที่ไม่ดีอุปสรรคความยุ่งยากก็จะเริ่มคลี่คลายผ่านพ้นไป ท่านมีโอกาสที่จะได้งานหรือไม่ก็ย้ายที่ทำงานได้ตำแหน่งใหม่มีการเดินทางขยายงานสร้างอาชีพใหม่ๆด้วยอาชีพที่เด่นก็คือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็เด่นเข้ามาการสื่อสารการประชาสัมพันธ์การบันเทิงเด่นขึ้นมาในช่วงกรกฎาคมนี้นะครับและก็มีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินด้วยนะครับส่วนการเงินก็มีโอกาสมีเงินสดมีปัจจัย นะครับทรัพย์สินรายได้ดีเยี่ยมบ้านที่ดินองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้มีความพร้อมนะครับแล้วก็สุภาพสตรีก็จะเด่นขึ้นมาในการสร้างงานสร้างอาชีพมีรายรับมีรายได้มีความมั่นคง แก้ไขปัญหาต่างๆของการงานและการเงินได้ดีด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับอาจจะยังมีปัญหานะครับไม่เข้าใจ ปกปิดข้อมูลมีตัวแปรมีคนเข้ามาแทรกแซงมีมือที่2ที่3เข้ามาวุ่นวายนะครับสับสนมีความเครียดมีความวิตกด้วยนะครับแต่ยังดีนะครับมีครอบครัวมีลูกหลานบริวารเป็นสายใยเป็นส่วนที่จะเชื่อมสัมพันธ์ให้กลับมาดีได้นะครับต้องหนักแน่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับส่วนอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขนะครับระวังการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ว่าเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานเดินทางเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานะการดำเนินชีวิตบางอย่างขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีต้องระวังอาจจะมีใครบางคนทำให้เสียทรัพย์เสียโอกาสผิดพลาดหรือไม่ก็เสียชื่อเสียงได้ง่ายๆนั่นคือสิ่งที่ควรระวังนะครับโอกาสดีเยี่ยมท่านจะประสบผลสำเร็จนะครับมีทักษะมีความรู้ความสามารถสร้างงานได้โดดเด่นขึ้นมามีทรัพย์สินมีรายได้เกิดความมั่นคงขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับระวังอย่าใจร้อนนะครับความรักยังไม่ลงตัวนะครับในช่วงนี้หนักแน่นใจเย็นๆไม่ประมาทโอกาสยังดีนะครับก็ต้องแก้ไขปัญหาทีละอย่างด้วยสติปัญญานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 มาทั้งเรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็ การแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับลาไปก่อนขอให้ชาวราศีตุลจงประสบแต่ความสำเร็จนะครับมีความสุขมีความรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ